ในไข่1ฟองมีอะไรบ้าง อยากรู้ไหมครับ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับนะครับใครอยากจะลดน้ำหนักนะครับ อยากลดหุ่นลดพุงให้หุ่นสวยงามนะครับ สุขภาพดี เชิญท่านพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงของท่านไว้ที่คอมเมนต์และกดติดตามอาจารย์นะครับ อาจารย์ถึงตอบกลับได้นะครับ ไม่อย่างนั้นไม่เจอกันนะครับ ในไข่1ฟองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีวิตามิน A ครับ ช่วยให้ นะครับบำรุงสายตา บำรุงกระดูกครับ วิตามิน B ครับ ช่วยในเรื่องของระบบประสาทนะครับ และยังมีโฟเลตหรือวิตามิน B9 นะครับ ช่วยให้เม็ดเลือดแดงของเราแข็งแรงนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีไอโอดีนนะครับ ช่วยในเรื่องนะครับป้องกันโรคคอหอยพอกนะครับ ไข่ยังมีคอเลสเตอรอลนะครับ ซึ่งนะครับคอเลสเตอรอลนี่นะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับในการทำงานของร่างกายเรานะครับ แต่อย่ามีเยอะเกินไปนะครับ และนะครับในไข่ยังมี กรดไขมันโอเมก้า 3 นะครับ ซึ่งช่วยให้นะครับหลอดเลือดของเราสะอาด และแข็งแรงนะครับ ไม่แตกหักง่ายครับ นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีครับ วิตามินดีนี่นะครับ ก็ช่วยให้กระดูกเรานี่นะครับ แข็งแรงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรจะรับประทานไข่นะครับ ทุกวันนะครับและการกินไข่นะครับ ไข่ขาวนะครับ ควรจะเป็นไข่ที่สุกนะครับ ถึงจะได้โปรตีน ซึ่งนะครับจะไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ได้เต็มๆ ส่วนไข่แดงนะครับ ควรจะกินแบบนะครับสุกแบบยางมะตูมนะครับ จะได้สารอาหารครบนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยอาจารย์แชร์ออกไป นะครับ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะครับ และคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อได้เจอกัน กดบันทึกไว้ด้วยครับ เพื่อจดจำครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ